สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมอยู่ผม เอ เค ครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Sword Art Online Memory Defrag กับการสรุปอัปเดตนะครับ ประจำวันที่ สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะครับ ก็วันนี้มีการอัปเดตกาชากับ Ranking เข้ามาใหม่นั่นเองนะก็เดี๋ยวเราจะมา preview ให้เพื่อนๆดูกันเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าสรุปอัปเดตใน part นี้ครับผมเราก็จะถ่ายหนูทดลองไปในตัวได้เลย แต่ว่าคลิปหนูทดลองก็เดี๋ยวไปดูในคลิปถัดไปนะครับผมอ่ะก็คือจะยังไม่ได้เห็นผมสุ่มกาชาในคลิปนี้นะ เพราะผมจะตัดและเอาไปลงในหนูทดลองครั้งถัดไปนะครับผมเพราะนั้นก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับโอเค วันนี้นะครับแน่นอนมีการอัปเดตอยู่ สอง อย่าง เดี๋ยวเราจะพาไปดูตู้กาชากันก่อนเลยนะครับผมอ่ะ The Bride of Your Dreams part สองนั่นเองนะครับผมก็มีตัวละคร สอง ตัวคือรุ่นพี่ลีน่ากับทีเซ่นะฮะก็สำหรับตู้นี้นะครับผมตัวทีเซ่จะมีความสามารถนะครับในการเพิ่ม เอ็ม พี เวลาเราโจมตีแบบธรรมดานะครับผมอ่าก็ถือว่าเป็นความสามารถที่ดีนะ มันจะได้ทำให้เราแบบว่าเก็บ mana ไว้ลั่น skill ได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนั้นครับแล้วก็ยังสามารถเพิ่ม Attack Up ครับให้กับตัวละครที่มา combination กันได้ด้วยนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นความสามารถที่ดีนะ ถ้า Attack Up มันเพิ่มให้กับ All Member อาจจะดีกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมส่วนรุ่นพี่ลีน่าครับมีความสามารถในการเพิ่ม Attack นะครับผมให้กับตัวละครที่มา Combination กัน แล้วก็มี Tracking Circular ด้วยนั่นเองนะครับผมหรือก็คือไอวงแหวนที่มันจะทำ damage ต่อเนื่องอ่ะนั่นแหละนะครับผมโดยรอบนี้ครับผม Crossing Link นะเป็น Critical Rate นั่นเองนะครับผมอ่าตัวนี้เป็นแบบ Record Crystal นะก็มาลองกดกันได้นะครับผมผมยังไม่ได้ลองกดก็เดี๋ยวเราจะมาลองกันใน part นี้นะครับผมแล้วก็ครับนอกจากนั้นครับยังมีการอัปเดตตัวละครใหม่เข้ามาด้วยนะฮะในนี้ไม่มีเดี๋ยวเราไปดูในหน้าของการสุ่ม Record Crystal กันดีกว่านี่นะครับผมตัวละครใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือเรนนั่นเองนะครับผมตัวนี้เป็น ห้า ดาวนะครับก็มันคือตัวเดิมนั่นแหละที่เราเคยเห็นกันแต่ว่าเขาเอามาเปลี่ยนสีเปลี่ยนธาตุแล้วก็ขายใหม่นั่นเองนะครับผมอ่าว่า ก็ใครที่ได้ไปก็ถือว่าเอาไปสะสมแล้วกันนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดู skill ของเลนกันก่อนผมจำไม่ได้แล้วนะครับชื่อ Shining Dahlia เหรอ รู้สึกตัวนี้ผมจะไม่มีนะเออรู้สึกตัวนี้ผมจะไม่มีนะฮะก็ความสามารถของนางดูจากความสามารถแล้วก็มี เอช พี Recovery ให้นะครับ แล้วก็มีเพิ่ม Attack นะครับผมเวลาเราเข้ามาเหยียบตรงเนี่ย เห็นปะ เอ้ยมันเพิ่มเลือดนี่หว่าเออนะครับ มันเพิ่มเลือดมันเพิ่มเลือดแสดงว่า skill ปกติของนางเป็นเพิ่ม Attack แล้วก็ ถ้ามาเหยียบในอ่าใน area ตรงนี้ก็จะเป็นเพิ่มเลือดนะครับผม โอเค never mind เรามาดูอ่า skill ของตัวทีเซ่กันดีกว่านะครับผมทีเซ่เป็นมีดด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับทีเซ่เป็นมีดนะครับ status ตามนี้เลยนะ ส่วนของรุ่นพี่ลีน่านะครับเป็น อ่าเป็นหอกนะครับผมโอเค มาดู skill กันดีกว่าครับผมชื่อว่าโซชุกุโซโซฮิเหรอโซฮิด้วยนะ <laughs> อ่านผิดขออภัยนะครับ เอ้ยทำไมมันลั่นสองทีวะ <laughs> ทำไมมันลั่นสองทีนะครับ ก็ถ้าเอามากด skill เดี่ยวๆก็ ตู้นี้ถือว่าไม่มีอะไรเลยนะ เออ จริง ถ้าเอามากด skill เดี่ยวๆนี่คือไม่มีอะไรเลยนะครับผม มาดูของรุ่นพี่ลีน่ากันดีกว่านะครับผมไคโรโดเคสึนะครับผม อ่า เห็นไหมแล้วก็มี tracking circular ครับผม ถ้าเกิดว่ามันไม่เจอมอนมันก็จะเดินตามเรานะ แต่ถ้ามันเจอมอนมันก็จะล็อกมอนนะครับ แล้วก็โจมตีเพิ่ม combo ได้อีก ถือว่าดีนะครับ แต่ว่าตู้นี้นี่ยังไงถ้าเราได้มันมาเราก็ต้องเอาไป cross นะครับ เพราะว่าถ้าถ้าให้มันกด skill เดี่ยวๆเนี่ย มันไม่มีความสามารถอะไรเลยนะครับ เพราะ เพราะอย่างที่ผมได้ preview ไปว่า สอง ตัวนี้มีความสามารถในการเพิ่ม Attack ให้กับตัวละครที่มา combination กันนะครับผม ส่วนความสามารถอีก สอง อย่างอย่างการเพิ่ม เอ็ม พี ตอนตีปกติกับ Tracking Circular เนี่ย มันเป็นเหมือนกับ ผมว่ามันเป็นโบนัสมากกว่า เออ จริง ๆ นะครับ ของรุ่นพี่ลีน่ายังพอมีประโยชน์หน่อยนะ เวลาเรามากดเดี่ยวๆนะครับ แต่ว่าของทีเซ่ อืม ก็พอได้แหละอ่ะก็พอได้ คือยังไงเราสุ่มตู้นี้มาเราก็เอาไป อ่า crossing กันอยู่แล้วนะครับผม อ่ะ ลองมาดูท่า crossing กันนะครับ เห็นไหมโอเค เพิ่ม attack เรียบร้อยนะครับ โบะนี่แล้วก็ได้ตัว critical rate up ด้วยนะครับผมเป็น effect link นะฮะ โดยตู้นี้นะครับผม partner ที่จะมาลิงก์ด้วยกันนะครับผมก็คืออ่าตัวละครธาตุแสงนั่นเองนะครับผม โอเค ส่วนความสามารถอื่นๆ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับผมผมขอไม่อธิบายเพิ่มแล้วกันนะ โอเค มา โอเค เมื่อกี้สุ่มกาชาไปแล้ว ลืมพูดถึง ตู้ใหม่ที่อัปเดตมาอีกหนึ่งตู้นะครับผมตู้นี้ครับผมมีชื่อว่า Holy Elemental Selection Scout นั่นเองนะครับผมเป็นตู้กาชาที่รวมตัวละครธาตุแสง นะครับที่หลายๆ คนชื่นชอบมาไว้ในนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะอ่าซึ่งในตู้นี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เรียกได้ว่าโหดๆทั้งนั้นเลยนะครับผมก็จะมีอย่างที่เห็นเลยนะมีลิสเบตกับชินอนนะครับตู้เทพเราจะใช้คำนี้ได้ป่าวะเออตู้เทพก็ได้นะครับ ซึ่งผมมีลิสเบตตัวหนึ่งนะครับถือว่าแจ่มแมวแวววับมากนะครับแล้วก็มีตัวของอัสนะด้วยนะครับผมก็ตู้นี้ครับเป็นตู้แบบ step up นั่นเองครับผมถ้าเรากดจนถึง step ห้านะฮะเราจะการันตีได้ หนึ่ง ตัวแน่ๆครับผมที่อยู่หน้าตู้นะครับผมอ่าใครที่อยากจะมาเก็บตกตัวเก่าๆก็สามารถมา ดูได้มาลองสุ่มได้ในตู้นี้นั่นเองนะครับผมอ่ะอันนี้ก็คือความสามารถโดยรวมนะครับอ่ะเราให้ดูกันคร่าวๆนะ ก็ถ้าผมถามว่าผมจะกดไหมผมไม่กดนะตู้นี้ถึงผมอยากจะได้สเตเซียก็เถอะอ่า ถึงผมอยากจะได้สเตเซียก็เถอะแต่ว่าผมไม่ได้ ไม่ได้วอนที่จะต้องกดตู้นี้มากอะนึกออกปะเออเพราะนั้นข้ามไปนะครับสำหรับตู้นี้เนาะ โอเคเราลืมพูดไปอีกหนึ่งอย่างนะครับ เรื่องอาวุธนั่นเอง <laughs> ผมลืมอีกแล้วเนี่ยแหมนะครับก็อาวุธนะครับที่อัปเดตเข้ามามีสองอันนะครับผมนั่นก็คือ Wishing Dagger เป็นของทีเซ่นะครับแล้วก็หอกนะครับชื่อว่า Holy Miracle Lance นั่นเองนะครับโดย base ความสามารถพื้นฐานนะครับผมก็จะเพิ่ม Attack สิบสองเปอร์เซ็นต์และลดการใช้ mana ลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากนั้นครับถ้าเราเอาอาวุธนี้ไปใส่ให้กับตัวละครธาตุแสงเราจะได้ cri damage เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมโดยความสามารถนะครับผมของอาวุธทั้งสองอันนี้ก็แตกต่างกันด้วยนะอย่าง Wishing Dagger นะครับผมที่เป็นมีดของทีเซ่นะฮะเวลาเรา parry ได้เนี่ยเราก็จะได้รับการ เอ็ม พี Recovery เข้าไปอีกนะครับก็คือหูรี mana กันสนุกสนานเลยนะครับส่วน หอกของที ส่วนหอกของรุ่นพี่ลีน่าครับผมจะเพิ่ม เอ็ม พี Recovery Rate นะครับผมเมื่อทำการโจมตีเกิน ห้าสิบ ฮิตนั่นเองนะครับผมถือว่าดีดีนะดีผมมองว่าดีนะครับผมเพราะว่าอย่างของทีเซ่เนี่ยมันต้องไปวัดที่การ parry อย่างเดียวใช่ปะเออซึ่งบางทีเงี้ยเราอาจจะ combo บอสตายในการ parry ไม่กี่ครั้งอย่างเงี้ยแต่ว่าของตัวรุ่นพี่ลีน่าเนี่ยนะครับหอกของรุ่นพี่ลีน่าเออต้องใช้คำนี้นะครับห้าสิบ combo hit อ่ะมันเป็นสิ่งที่เราทำได้ตามปกติอยู่แล้วเวลาลง rank เพราะนั้นผมมองว่าหอกดีกว่านะครับผมอ่าแต่ก็ ใครได้อะไรมาก็ มันก็ดีหมดอ่ะนะเออโอเคเดี๋ยวไปดูอัปเดตถัดไปเลยครับผม โอเคนะครับผมอัปเดตถัดไปครับนั่นก็คือ ranking นั่นเองนะครับผม The Bride of Your Dreams Part สอง นั่นเองนะครับผมผมเล่นไปได้หน่อยหนึ่งแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมา preview ให้ฟังกันนะครับผมสำหรับ rank รอบนี้นะครับผมเป็น rank สองห้องนะครับผมโอเคตัวละครของรางวัลที่ได้ก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับผมทีนี้ครับเรามาดูทิปของ rank รอบนี้กันดีกว่านะครับผมเพราะว่าเอ่อ rank นี้มันก็มันก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับของ part หนึ่งนั่นแหละนะครับ มีตัว Weekend Mission เหมือนกันด้วยแต่ว่าผมก็ขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกันเดี๋ยวแปะรูปไว้ให้นะครับ โอเคนะครับผม ranking รอบนี้ครับเป็น rank สองห้องนั่นเองนะครับผมโดยบอสทั้งสองนะครับผมจะเป็นตัวละครธาตุมืดนะครับผมเพราะฉะนั้นหาทีมที่มีตัวละครธาตุแสงมาสู้จะได้เปรียบนะครับผมโดยในครึ่งแรกนะครับผมเราจะเจอกับบอสที่มีชื่อว่า Nightmare Dullahan นะครับผม ก็มันจะมีความสามารถในการตีระยะกว้างนะครับผม หลังจากการโจมตีระยะกว้างเสร็จเราสามารถ parry ได้นะครับผมเวลาเราเข้าแมตช์มาเนี่ย ตัวของดูลาฮานเนี่ยจะทำการปล่อยตัวของคลื่นดาบนะครับผมสองครั้งเราต้องกระโดดหลบทั้งสองครั้งนะครับและในจังหวะที่สามเราจะ parry ได้นั่นเองนะครับส่วนครึ่งหลังครับบอสที่ว่า Armor Barbarian นั่นเองนะครับผม โดยบอสตัวนี้นะครับผมจะเข้ามาโจมตีเรานะครับด้วยการโจมตีระยะกว้างนั่นเองนะครับผม พยายามหาทางวิ่งไปข้างหลังบอสนะครับผมแล้วก็แล้วก็ระมัดระวังกับการ jump attack ของบอสด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้สำหรับการสรุปอัปเดตนะครับคือมันไม่ค่อยมีอะไรมากผมก็จะมาอธิบายทิปให้ฟังกันคร่าวๆแล้วก็อันไหนที่ผมไม่ได้พูดไปผมก็จะมาใส่นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้กันสำหรับ part นี้ครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ sub member ทุกคนด้วยนะครับผมใครอยากที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวเราก็สามารถดูรายละเอียดได้นะครับผมที่ปุ่มสมัครข้างๆปุ่ม Subscribe นั่นเองนะครับ part นี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าวู้